สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ เคยเป็นกันไหมครับ รู้สึกว่าวันวันหนึ่งเรายุ่งมากๆ วิ่งวุ่นทำนั่นทำนี่ตลอดเวลา แต่พอหมดวันกลับมานั่งนึกดู เอ๊ะวันนี้เราได้งานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างนะ รู้สึกเหมือนเราวิ่งอยู่บนลู่วิ่งตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้ไปไหนสักทีครับ วันนี้ผมเลยมีหนังสือเล่มหนึ่งที่อาจจะเป็นคำตอบสำหรับปัญหานี้มาฝากกันครับ นั่นคือ The eighty slash twenty Principle หรือหลักการ แปดสิบทับยี่สิบ นั่นเองครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าคนหรือองค์กรที่ประสบความสำเร็จมากๆ พวกเขามักจะมีเคล็ดลับง่ายๆอย่างหนึ่งครับ คือการใช้ประโยชน์จากความจริงที่ว่า ผลลัพธ์ส่วนใหญ่ในชีวิตเราหรือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจากความพยายามหรือสิ่งที่เราทำไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ฟังแล้วดูน่าสนใจใช่ไหมครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันแบบเข้าใจง่ายๆครับ ว่าไอ้เจ้าหลักการ แปดสิบทับยี่สิบ มันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะเอามันมาใช้เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น และมีฐานะดีขึ้นได้ยังไงกันบ้างครับ มาเริ่มกันที่หลักการ แปดสิบทับยี่สิบ คืออะไรกันก่อนครับ แล้วก็ทำไมต้องรู้ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพตู้เสื้อผ้าของเราดูครับ เรามีเสื้อผ้าอยู่เต็มตู้ไปหมดเลย แต่เอาเข้าจริงๆ มีเสื้อผ้าตัวเก่งอยู่ไม่กี่ตัวหรอกครับ ที่เรามักจะหยิบมาใส่บ่อยๆ ใช่ไหมครับ เสื้อผ้าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตู้ถูกเราหยิบมาใส่ในชีวิตประจำวันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นี่แหละครับคือสรุปง่ายๆของหลักการ แปดสิบทับยี่สิบ ครับ และหลักการนี้มันแฝงอยู่ในทุกเรื่องของชีวิตเลยนะครับ เรามาดูกันไปทีละเรื่องนะครับ ด้านที่หนึ่งในธุรกิจนะครับ สินค้าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะทำกำไรให้บริษัทถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือลูกค้ากลุ่มเล็กๆแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลับเป็นคนที่สร้างยอดขายให้เราถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกมุมในชีวิตส่วนตัวนะครับ ความสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราภาคภูมิใจมักจะมาจากช่วงเวลาที่เราทุ่มเทแบบสุดๆ แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมดครับ หรือความสุขในชีวิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากเพื่อนสนิทไม่กี่คน หรือกิจกรรมที่เราชอบทำจริงๆ แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ มาดูกันต่อครับว่าแล้วทำไมมันถึงสำคัญ ก็เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทรงพลังนี่มันคืออะไร เราก็จะสามารถทุ่มเทเวลาและพลังงานทั้งหมดของเราไปที่จุดนั้นได้ยังไงล่ะครับ และแทนที่จะเสียเวลาไปกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ซึ่งให้ผลลัพธ์แค่นิดเดียวครับ ทุกวันนี้เราเสียเวลาไปกับเรื่องจิปาถะเยอะมากครับ ทั้งตอบอีเมลที่ไม่สำคัญ ถ่ายฟีดโซเชียลมีเดียเป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือใช้เวลากับคนที่บั่นทอนพลังงานเรา ทั้งหมดนี้มันทำให้เราไม่มีความสุข และไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรจะเป็นครับ และการเข้าใจหลักการ แปดสิบทับยี่สิบ ก็เหมือนกับการที่เราได้แผนที่ขุมทรัพย์มาอยู่ในมือครับ เรารู้แล้วว่าต้องไปขุดตรงไหนถึงจะเจอทองคำครับ โดยเรามาเริ่มที่การปรับความคิดกันก่อนครับ ถ้าอยากใช้หลัก แปดสิบทับยี่สิบ ให้ได้ผล โดยก่อนจะลงมือทำ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้บอกเราว่าต้องจูนความคิดของเราก่อนครับ โดยมี สาม ความเชื่อหลักๆที่เราต้องมีครับ มาเริ่มกันที่ความเชื่อที่หนึ่งครับ เราดีกว่านี้ขึ้นได้อีกเยอะเลยครับ เลิกคิดไปว่าแค่นี้ก็ดีแล้ว หรือทำเต็มที่แล้วไปก่อนเลยครับ แต่ให้เชื่อมั่นว่าเราสามารถพัฒนาชีวิตทั้งเรื่องเงิน ความสุข หรืออิสระให้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดได้เสมอครับ แค่เราต้องหาวิธีทำสิ่งที่ต่างออกไป หรือทำให้น้อยลงแต่เน้นๆในสิ่งที่สำคัญจริงๆครับ ความเชื่อที่สองครับ การมีความสุขคือหน้าที่ของเรา ข้อนี้ส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆครับ หลายคนที่รู้สึกผิดเวลาจะพักผ่อน หรือทำอะไรที่ตัวเองชอบ รู้สึกเหมือนเป็นคนขี้เกียจ ผู้เขียนบอกว่าให้โยนความคิดนั้นทิ้งไปเลยครับ แล้วให้เชื่อว่าการมีความสุขคือหน้าที่ เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขนะครับ เราจะทำงานได้ดีขึ้นเองครับ และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วย และอยากจะสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกมากขึ้นด้วยครับ มันเป็นวงจรที่ดีมากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ความเชื่อที่สามครับ จริงๆแล้วเรามีเวลาเหลือเฟือ ใครที่ชอบพูดว่าไม่มีเวลาต้องฟังทางนี้ครับ คุณโค้ชผู้เขียนบอกว่านี่เป็นความเชื่อที่ผิดมากๆครับ ให้ลองคิดแบบนี้ดูนะครับ ว่าเวลาของเราเป็นเหมือนโหลแก้วใบใหญ่ เรามักจะคิดว่ามันเต็มไปด้วยงานด่วน งานสำคัญเหมือนก้อนหินใหญ่ๆ จนไม่มีที่ว่างเลย แต่ความจริงแล้วงานที่สำคัญจริงๆที่สร้างผลลัพธ์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ คือก้อนหินใหญ่ๆแค่ไม่กี่ก้อนเท่านั้นเอง ที่เหลือมันคือทรายครับ เป็นงานจุกจิกที่ไม่สำคัญ ถ้าเราเอาก้อนหินใหญ่ๆที่สำคัญใส่ลงไปก่อน เราจะเห็นว่ามันยังมีที่ว่างเหลืออีกเยอะแยะเลยครับ ให้เราเอาไปทำอะไรที่ชอบได้สบายๆเลย และเดี๋ยวเรามาดู ห้า เคล็ดลับอัปเกรดชีวิตให้แฮปปี้ด้วยกฎ แปดสิบทับยี่สิบ กันนะครับ พอเราจูนความคิดตรงกันแล้วมาดูวิธีการลงมือทำบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ทำงานให้น้อยลงแต่ฉลาดขึ้น เลิกทำงานหนักได้แล้วครับ คนที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้คือคนที่รู้จักใช้เวลาอย่างสร้างสรรค์ เช่นงานไหนที่เราไม่ถนัดแต่ใช้เวลานาน ก็จ้างคนอื่นทำซะครับ เหมือนเป็นการเอาท์ซอร์สออกไปนั่นแหละครับ เหมือนถ้าเราทำบัญชีไม่เก่ง และต้องใช้เวลามากถึง สี่ ชั่วโมงในการจัดการ Excel ก็จ้างนักบัญชีที่เชี่ยวชาญมากกว่า ที่ใช้เวลาทำแค่ สามสิบ นาทีทำจะดีกว่าครับ เวลาที่เหลือเราก็เอาไปทำในสิ่งที่สร้างมูลค่าได้มากกว่านั้นครับ ข้อที่สองครับ ทำในสิ่งที่รักและโคตรเก่งครับ ค้นหาสิ่งที่เพื่อนๆรักครับที่จะทำและทำมันได้ดีกว่าคนอื่นมากๆ อย่ามัวแต่เสียเวลาไปกับการอุดจุดอ่อนของตัวเองครับ แต่ให้เอาเวลามาขัดเกลาจุดแข็งที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรา ให้มันยิ่งเฉียบคมขึ้นไปอีก พอเราเก่งในเรื่องไหน เราก็จะยิ่งสนุกกับมันครับ และพอเราสนุกเราก็จะยิ่งทำมันได้ดีขึ้นไปอีกครับ มาถึงข้อที่สามครับ คือการสร้างทีมพันธมิตรในชีวิต คนเราไม่มีทางสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวอย่างแน่นอนครับ ถึงทำได้ก็จะมีโอกาสน้อยมากๆครับ ดังนั้นจงเลือกคบคนอย่างพิถีพิถันครับ ใช้เวลากับคนที่สนับสนุนและทำให้เรามีความสุขเท่านั้นครับ ในเรื่องงานผู้เขียนแนะนำว่าให้เราสร้างเครือข่ายเจ๋งๆสัก หกถึงเจ็ด คนครับ เหมือนเป็นการสร้างทีมอเวนเจอร์ส่วนตัวไว้ มีทั้งรุ่นพี่ที่เป็น mentor หรือโค้ชได้ เพื่อนรุ่นเดียวกันที่คอยแลกเปลี่ยนความคิด และรุ่นน้องที่คอยอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆให้เราครับ และมาถึงข้อที่สี่ครับ คือการออกมาเป็นนายตัวเองซะ เป้าหมายสูงสุดคือการได้เป็นนายของตัวเองให้เร็วที่สุดครับ เพราะถ้าคุณเป็นพนักงานที่เก่งมากๆ คืออยู่ในระดับ top ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายคุณก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมครับ สู้เอาความสามารถนั้นมาสร้างธุรกิจของตัวเองดีกว่า คุณจะได้ผลตอบแทนตามความสามารถของตัวเองแบบเต็มๆครับ เหมือนแทนที่จะรับส่วนแบ่งจากชิ้นเค้ก เรามาเป็นเจ้าของร้านเค้กทั้งร้านเลยจะดีกว่าครับ และมาถึงข้อที่ห้านะครับ คือการล็อกคิวให้กับความสุขบ้าง สุดท้ายพยายามจัดตารางเวลาให้ความสุขครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ หรือการทำอะไรก็ตามที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกดี ให้มองว่ามันคือนัดที่สำคัญที่สุดของวันครับ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำ แต่เป็นสิ่งที่เราโชคดีที่ได้ทำ เราต้องให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเองก่อน แล้วสิ่งดีๆอื่นๆจะตามมาเองครับ และสำหรับคนทำธุรกิจจะปรับใช้กฎ แปดสิบทับยี่สิบ ได้ยังไงให้ปัง เราไปดูกันนะครับ สำหรับเจ้าของธุรกิจหรือผู้บริหาร หลักการนี้ก็คือขุมทรัพย์เลยครับ มาดูกันว่า สี่ ขั้นตอนที่ผู้เขียนให้ไว้ จะทำให้ธุรกิจของเราโตแบบก้าวกระโดดได้ยังไงบ้างนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้วิเคราะห์ธุรกิจให้ทะลุปุโป่งก่อนครับ ก่อนอื่นต้องหา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าให้เจอก่อน โดยทำได้ สอง วิธีครับ วิธีที่หนึ่งครับ คือการทำ แปดสิบทับยี่สิบ Audit เปรียบเหมือนการไปตรวจสุขภาพแบบละเอียดครับ คือการเก็บข้อมูลตัวเลขจริงๆมาวิเคราะห์เลยครับ เช่นกำไรจากสินค้าแต่ละตัว ยอดขายจากพนักงานแต่ละคน วิธีนี้จะทำให้เราได้ข้อมูลที่แม่นยำมากๆครับ และขั้นตอนที่สองครับ คือการใช้กฎ แปดสิบทับยี่สิบ Reasoning ครับ เปรียบเหมือนหมอเก่งๆครับ ที่มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา คือการใช้สัญชาตญาณและประสบการณ์ที่เรามีมาสังเกตเอาครับ เช่นการที่รู้ว่าพนักงานขายกลุ่มนี้ได้โบนัสตลอดเลย วิธีนี้เร็วกว่า แต่ก็เหมาะกับปัญหาที่ไม่ซับซ้อนมากครับ แล้วมาต่อในขั้นตอนที่สองครับ คือการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงสุด พอเจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราแล้วนะครับ ก็เลือกว่าจะทำอะไรต่อ เช่นการดูแลลูกค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีที่สุดให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ เช่นการส่งการ์ดขอบคุณ พาไปทานข้าว ให้สิทธิพิเศษ เพื่อให้เขารักเรามากขึ้น แล้วก็ซื้อซ้ำบ่อยขึ้นครับ หรือจะลองหาวิธีเพิ่มยอดขายจากลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือดูก็ได้นะครับ เช่นออกสินค้าที่ตอบโจทย์พวกเขามากขึ้น แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับว่าอย่าดูแค่ผิวเผินนะครับ ลูกค้าที่ยอดขายสูงสุดอาจจะเรื่องมาก และต้นทุนสูงจนกำไรจริงๆน้อยก็ได้ครับ บางทีการโฟกัสไปที่ลูกค้ากลุ่มที่กำไรสูงสุดอาจจะดีกว่าในระยะยาวครับ และมาถึง step ที่สามครับคือการรีดไขมันให้ธุรกิจครับ lean และไวขึ้น ธุรกิจที่อุ้ยอ้ายซับซ้อนเกินไปก็จะเหมือนคนอ้วนที่เคลื่อนไหวช้าครับ เราต้องทำให้มันง่ายและก็ lean ขึ้นครับ ข้อที่หนึ่งคือการใช้ outsource ครับ อะไรที่ไม่ใช่หัวใจหลักของธุรกิจก็จ้างคนอื่นทำที่ชำนาญกว่าเราดีกว่าครับ ข้อที่สองคือตัดสิ่งที่ไม่ทำกำไรออก เช่นการลดจำนวนสินค้า ลดซัพพลายเออร์ หรือแม้แต่ลูกค้ากลุ่มที่ไม่ทำกำไรทิ้งไปบ้างครับ และข้อที่สามครับ ลดชั้นการบริหาร ลดตำแหน่งผู้จัดการที่ไม่จำเป็นลงครับ เพื่อให้ทีมงานใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้น และตัดสินใจได้เร็วขึ้นครับ มาถึง step ที่สี่ครับ คือการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อธุรกิจเรา lean ได้แล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องติดเทอร์โบครับ ข้อแรกคือจ้างคนเก่งๆแบบ top ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นครับ ให้คนเก่งๆของเราช่วยหาคนเก่งๆมาเพิ่มเติมอีก ข้อที่สองครับ โทรหาลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าที่เคยพอใจในบริการของเราคือแหล่งทำเงินที่ง่ายที่สุดครับ และต้นทุนต่ำที่สุด และข้อต่อมาครับ คือการจ้าง project manager หาคนเก่งๆมาคุมโปรเจกต์ครับ เพื่อให้ทุกคนโฟกัสกับงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญที่สุดให้ได้ครับ และสุดท้ายครับ คือการสร้างนวัตกรรม ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไปนะครับ แค่ปรับปรุงเล็กๆน้อยๆ เช่นให้ลูกค้าจองคิวออนไลน์เองได้ ก็ช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความพอใจได้มหาศาลแล้วครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ครับ The eighty slash twenty Principle นะครับ หรือหลักการ แปดสิบทับยี่สิบ เป็นหลักการที่เรียบง่ายครับ แต่เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับ ทำอาชีพอะไร ลองเอานำไปปรับใช้ดูนะครับ ลองหา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญที่สุดของชีวิตคุณให้เจอ แล้วทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปที่นั่น รับรองว่าชีวิตของเราจะเรียบง่ายขึ้น มีความสุขมากขึ้น และประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ และเหมือนเคยครับ สำหรับใครที่ต้องการลงรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่าลืมหาเล่มจริงมาอ่านนะครับ สำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ต้องขอลาไปก่อน หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียกลับไปกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับหนังสือเล่มถัดไป วันนี้สวัสดีครับ